บอกนะกูมีอะไรจะบอกนะไอ้พวกที่มัน
ทำมาเล่นนะทำมาเล่นนะเด็กคนนี้
ขออนุญาตส่งใบนะเมื่อกี้กูเห็นนะ มีคลิปหมด
อะไรนะ
5 ชั่วโมงนะพวกมึงอ่ะคนที่ใส่ไม่ใส่ช็อปมาไล่ต่อยเขาอ่ะ กูมีคลิปนะ
คนไหนพี่
เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเอาได้เดี๋ยวก็รู้ว่าไอ้คนไหนเข้าตู้5 ชั่วโมงเดี๋ยวก็รู้ว่าไอ้คนไหนอ่ะ
ใส่ช็อปมาต่อยอันไหนครับพี่
ไม่ใส่ช็อปมาต่อยคนใส่ช็อปที่เขากำลังมี story กันอยู่อะโดนไหม
ตะกี้เนี่ยนะตะกี้นี่เหรอตะกี้นี่เหรอ
แค่นั้นแหละ
ตะกี้นี่เหรอ
กูมี GoPro ครบ
กิมเมาส์ผมรัวครับพี่โอ้ขอโทษครับ
พี่
ข้ออ้างครับ
เคลียร์กันเองนะครับผมมากับเพื่อนผมผมไม่
ได้ครับ
ต่อยใครครับ
ใช่ครับผมไม่ได้ต่อยใครด้วย
ผมไม่ได้ต่อยใครครับผมแค่ยืน
อันนี้ผมไม่
ใช่ครับ
ผมสมัครรหัสมาใหม่พี่
ไม่
ผมแค่มายืนฟังเสียงสดคนแถวนี้เฉย
ได้ครับ ผมมาสร้างสีสันนะครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คนที่
<laughs>
เนี่ยผมอยู่บูอะ
ไหนพี่ต้องตึงอะไรผมด้วยครับพี่
โอ้พี่อยู่บูเลยเหรอ
เอาดิบูรพารัศมิงพระสังขานัง <laughs> เอาดิครับติดเลยเหรอ
เอาดิ
เฮ้ยเราจะโดนใบแล้วว่ะเพื่อนเราจะโดนใบแล้วอ่ะโอ้จบละ
ข้ามถิ่นเลยเหรอพี่ชาย
ยิ้มหน่อย
โดนปาดหน่อยไหมเราโดนปาดหนองหน่อยไหม
เอาพี่ก็คือแบบเมื่อกี้ผมต่อยผมต่อยผมยอมรับนะแต่เขาแทงผมตายอะผมผิดนะ
เออ
เอาไอ้
โทษทีครับโทษทีโทษที
ต่อยเขาก่อนเขาแล้ว
ไม่ก็เมามันลั่นอ่ะโอกาส
ก็เมามันลั่นนะมันแค่ครั้งเดียวไง
ให้อภัยกันได้ไหม ให้อภัยกันได้ไหมแค่นั้นแหละ
เออให้อภัยกันได้แล้วคนไทยด้วยกันปะล่ะ
เออคนไทยปะล่ะ
ลั่นกัน3 ที
ไม่คนไทยด้วยกันไหมอ่ะก็คือให้อภัยกันได้ปะล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้อภัยกับแอดมินเดี๋ยวค่อยให้นายกเขาจัดการ
อะไร
ไปขอโทษนายก
เฮ้ยเขาไม่ให้อภัยมึงว่าต้องเคลียร์ไม่ลงก็คงต้องเลียแล้วว่ะจังหวะ
เคลียร์ไว้เราก็ต้องเลียละสัตว์
เคลียร์ไม่ลงก็คง
ปล่อยไปเถอะเอาไปเถอะโดนก็โดนที่เหี้ย ไม่ครับ
เออ ไม่ มันให้อภัยกันได้มันเอ้างั้นกูก็แจ้งกลับดิมันต่อยกูตะกี้นะ
เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ก็แจ้งกลับเลยครับก็แจ้งกลับเลยครับเอาดิ
ยอมแล้วผมแจ้งกลับนะนายก็ต่อยผมอ่ะ
ผมบอกก็มีคลิปเหมือนกันดิ
แจ้ง
กูอัดเหมือนกัน
แจ้งเลยไหมแจ้งเลยเปล่า
เขาอยากรู้ว่าจะโดนมาก
แจ้งเลยเปล่าแจ้งเลยเปล่า
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่แจ้งก็แจ้งก็แล้วแต่
เดิมพันสี่
แจ้งก็แล้วแต่แจ้งรู้ว่า
งอก
รู้ว่า
งอก
เออได้รู้ว่าขี้แจ้งอ่ะก็รู้ว่าขี้ฟ้องอ่ะเด็กขี้ฟ้องอ่ะ
เฮีย
แจ้งก็แจ้งไปแจ้งก็แจ้ง
เด็กขี้ฟ้องเด็กขี้ฟ้องเด็กขี้ฟ้อง
เพื่อนผมมันก็ผิดพลาดได้
แค่บอกก็ผิดพลาดแค่นี้โอ้จะแจ้งเลย
เออคนเรามันผิดพลาดกันได้
ไม่เอากูถึงตายกูยังไม่โกรธเลย
หมัดเดียวนายไม่ตายหรอกนะ
เฮ้ย
ตายไหมเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหล
อะไรเพื่อนว่าไง
หาตอนสองสองเดิม1,800
นี่ไงเนี่ยไอหัวงอกอะไอหัวงอกโหดเนี่ยหัวงอกโหด
พี่แหนมว่าไงครับพี่แหนมพี่ชาย
หาตอนสองสองเดิมพัน
ใหญ่เลยสองเดิม1,800 ล้าน
เกินไปว่ะเกินไปว่ะ
มาโชว์ดิ
มี400ตอนเนี้ย
กะรวยเนี่ยตอนนี้
แล้ว228 ล้านแล้วเขาว่าไอ้เฮียซื้อข้าวได้กี่จานเนี่ยพี่ชายนะ ไม่มีบอกนะไม่พอเบิกเดี๋ยว
850 จานอะ
เอ้าโหมอีกแล้วไหนแบ่งผมสัก100 จานดิเดี๋ยวไปทำงาน
ไม่มีอะดีเหลือจานเดียว
แต่ไม่เนี่ยชุดดำให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยปล่อยวางเพื่อนเล่นขำๆเล่นขำๆเล่นขำๆเออเราเล่นขำๆอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นเพื่อน
เออไปเว้ยเพื่อนที่เราจับมือกันไว้จับมือกันไว้เราเป็นคนไทยกันไว้เพื่อน ยื่นมือนายมาไหม ยื่นมือนายมา
เพื่อนเรามันเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็เป็นผู้เล่นใหม่ไป
ใช่เราเออเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยกดผิด
เตือนกันได้ รอบแรกอ่ะเตือนกันได้แต่ถ้ารอบต่อไปค่อยว่ากันรอบแรกอ่ะเตือนตักเตือนกันตักเตือนได้ไม่เป็นไร
กดผิดกดผิด
ใช่ถ้าเกิดรอบสองอ่ะเราให้นายแบนเราเลยเว้ย
เออ
เราจะไม่มาเหยียดที่แล้ว
ใช่ เราจะบินไปไกลแสนไกลนะเพื่อนนะ
ใช่เราจะบินไปไกลสายไกลที่สุด
จะบินไปบ้านหนองประดู่แล้วเราจะไม่มาเล่นกับนายแล้ว
ผมจะไปขั้วโลกเหนือ
เหนือพ่อไงไอ้สัตว์โลกเหนือเฮียอะไรหยอกหยอก
ไปขั้วโลกเหนือ
คนลกหนูคนลกหนู คนลกหนู ไปคนลกหนู
หยอกหยอกหยอก
อะไรอย่าง
เกิน
หยอก
อะไรอะไร
แม็ก เกินนะแม็กละคนลกเหนือ